ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
จังหวัดอ่างทองจัดโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมและปลุกจิตสำนึกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทองจัดโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเอง ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดล่อซื้อยาบ้า 300,000 บาท สองหนุ่มเมืองสิงห์จนมุมคารถยนต์กระบะพร้อมของกลางยาบ้า 10,000 เม็ด ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองมาติดตามกันที่ข่าวแรกกันครับจังหวัดอ่างทองจัดโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมและปลูกจิตสำนึกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วน เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ห้องประชุม 111 ปีศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมและปลูกจิตสำนึกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วนของจังหวัดอ่างทองโดยมีนางอรัญญาศรีหมอกนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองบุคลากรจากภาครัฐเครือข่ายภาคประชาสังคมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทองรวมทั้งสิ้น 100 คนเข้าร่วมโครงการ นายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญที่จะร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันที่ถาวรแข็งแรงในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 2ยุทธศาสตร์ที่ 2 บูรณาการการทำงานของหน่วยงานในการต่อต้านการทุจริตและพัฒนาเครือข่ายของประเทศแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศอย่างยั่งยืนซึ่งโครงการ เริ่ม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมและปลูกจิตสำนึกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วนของจังหวัดอ่างทองมีวัตถุประสงค์เพื่อการสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแก่บุคลากรภาครัฐ และเครือข่ายภาคประชาสังคม และปลูกจิตสำนึกการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วนตลอดจนเพื่อพัฒนาศักยภาพและสร้างเครือข่ายภาคประชาสังคมให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป
เราก็ถือเสมือนว่าเราได้ร่วมด้วยช่วยกัน ขอให้โครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วม โครงการนะครับ ในครั้งนี้ได้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญทั่วกันครับ ขอบพระคุณครับ
จังหวัดอ่างทองจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมขุมทรัพย์ความรู้จังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารโดยมีนายแพทย์วรงค์รุ่งเรืองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนายสุรเชษฐ์นิ่มกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 64 แห่ง สถาบันการศึกษาในสังกัดพื้นที่จังหวัดอ่างทอง 20 แห่ง ตลอดจนชมรมองค์กรภาคเอกชน หอการค้าจังหวัดอ่างทองเข้าร่วมในการลงนามในครั้งนี้ นายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า ปัจจุบันประชาชนนิยมใช้กล่องโฟมเป็นภาชนะบรรจุอาหาร แต่หากนำภาชนะโฟมไปบรรจุอาหารที่ร้อน อาหารที่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบ และมีระยะเวลาสัมผัสอาหารนาน จะเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้สารอันตรายแตกตัว และออกมาปนเปื้อนกับอาหาร เป็นอันตรายต่อร่างกายเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง นอกจากนี้ขยะโฟมยังก่อให้เกิดมลพิษสิ่งแวดล้อม ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและภาวะโลกร้อน เพื่อคุ้มครองประชาชน และช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม จังหวัดอ่างทองจึงประกาศจังหวัดเรื่องของจังหวัดอาหารปลอดภาชนะโฟมบรรจุอาหารในปี 2564 จึงได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อรณรงค์ลดละเลิก การใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร กับหน่วยงาน องค์กรภาครัฐและเอกชน ผู้ประกอบการอาหาร ตลาดสด ตลาดนัด ห้างสรรพสินค้า วัดและชุมชน ให้ดำเนินมาตรการคือ ให้หน่วยงานต่างๆกำหนดนโยบาย ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร โดยกำหนดแผนงานโครงการ และสนับสนุนงบประมาณตามความเหมาะสม มีการบริหารจัดการและการประชาสัมพันธ์รณรงค์ลดละเลิก การใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร เลิกใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร เลือกใช้ภาชนะที่ทดแทนโฟม หรือภาชนะที่ปลอดภัยต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เพื่อร่วมกันทำให้จังหวัดอ่างทอง กลายเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยต่อไป
อาหารนั่นเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะร้าน
เอาน้องๆอย่าเพิ่งลงนะครับ
ก็เป็นนิมิตหมายนะครับว่า มีวัดเดียววัดม่วงกัน
ค่ะโอเคค่ะพร้อมนะคะ เดี๋ยวของกล้องนี้ก่อน
เต้านมในผู้หญิง มะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชาย
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง จัดโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตัวเอง พันเอกณัฐพงษ์วานิกร รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการอบรม โครงการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ประจำปีงบประมาณ 2560 ในเขตพื้นที่ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองโดยมีผู้ผ่านการอบรมทั้งครั้งนี้จำนวน 40 คน โดยผู้ที่ผ่านหลักสูตรในครั้งนี้จะสามารถเป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการที่จะช่วยดูแลความมั่นคงความปลอดภัยในพื้นที่ตลอดจนคอยเป็นกำลังที่พร้อมจะร่วมมือร่วมแรงในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของตนเองที่อาจจะเกิดประสบปัญหาต่างๆเช่นเกิดอุทกภัย วาตภัย ในพื้นที่ หรือแม้แต่การเป็นแหล่งข่าวให้กับทางเจ้าหน้าที่ เพื่อความมั่นคงและความเป็นระเบียบในสังคม ซึ่งบุคคลเหล่านี้ที่ได้ผ่านหลักสูตรจะได้รับการฝึกอบรมขั้นพื้นฐาน ในการที่จะเป็นกำลังสำคัญ ที่จะคอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นอย่างดี
การยิงปืนด้วยกระสุนจริง และในขั้นต้น ขอ ให้กับกำลังพลดังนี้ 4 นายธีรพลธนีบุญ 5 นางสาวฉลวยอบเชย 5 ปรเมศอาณานนท์ 6 นาง 14 นางอนุวรรณ หอมกระแจ 15 นายประภัสเกิดภาคี 20 นางสาวนิสาทรงมาชื่น 21 นางอา
นายอำเภอวิเศษชัยชาญประสานบ่อทรายให้สูบน้ำช่วยเหลือภัยแล้งชาวนาตำบลคลองขนาดหลังคลองชลประทานแห้งขอดต้นข้าวเหี่ยวเฉารอดตาย เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสถานการณ์ภัยแล้งภายในจังหวัดอ่างทองยังคงขาดแคลนน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวและเริ่มขยายวงกว้างหลังน้ำต้นทุนในเขื่อนเหลือน้อยชลประทานต้องจ่ายน้ำสลับแบ่งปันให้เกษตรกร และเกษตรกรชาวนาต้องสูบน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวในแปลงนาเริ่มประสบปัญหาส่งผลกระทบชาวนาที่อยู่ปลายคลองชลประทานจะสูบน้ำไม่ทันชาวนาที่อยู่ต้นคลองชลประทานทำให้ชาวนาต้องหาแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อสู้ภัยแล้ง นายปริญญาเขมชิตนายอำเภอวิเศษชัยชาญได้ประสานไปยังบ่อทรายทวีทรัพย์จำกัดอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลคลองขนาดอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเพื่อขอให้ชาวนาที่อยู่บริเวณใกล้เคียงบ่อทรายพื้นที่กว่าพันไร่ได้สูบน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลังเหี่ยวเฉาเพื่อจะได้รอดตายหลังน้ำที่ส่งมาตามคลองชลประทานนั้นมาไม่ถึงชาวนาที่อยู่ปลายคลองเบื้องต้นเจ้าของบ่อทรายอนุญาตให้ชาวนาได้สูบน้ำจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิต นายชูเกียรติแสงนาคอายุ 41 ปีชาวนาในตำบลบางจากกล่าวว่าในช่วงนี้น้ำที่ชลประทานปล่อยมาไม่ถึงชาวนาที่อยู่ปลายคลองชลประทานต่างต้องประสบปัญหานาข้าวขาดแคลนน้ำกันเป็นจำนวนมากและเริ่มมีปัญหากับชาวนาที่อยู่ต้นคลองที่แย่งสูบน้ำซึ่งทางอำเภอได้ประสานทางเจ้าของบ่อทรายให้ช่วยเหลือในการให้ชาวนาที่ติดอยู่กับบ่อทรายกว่า 1,000 ไร่ได้มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวในนาจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตมีรายได้เลี้ยงครอบครัวในช่วงภัยแล้งต่อไป
หมู่2ตำบลคลองขนานบริเวณบ่อทราย กระบี่ซับ2559
อืม ครับ เพื่อมาเปิดน้ำให้
ครับ ก็คืออย่างนี้ครับคือเปิดนานแล้วเมื่อสักอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วครับชาวนาบริเวณเนี้ย
ชาวนา
ประมาณสักพันกว่าไร่ครับต้นข้าวในนาเนี่ย มันก็ขาดน้ำก็น่าจะตายนะครับ อันนี้แหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือบ่อทรายแห่งนี้ครับ ทางผมก็ทางคณะของชาวนาเนี่ยก็เลยมาขอความอนุเคราะห์กับคุณแมวซึ่งดูแลบ่อทรายแห่งนี้ครับว่าต้นข้าวในนาของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ย มันจะตายแล้วครับทางบ่อทรายก็อนุเคราะห์เปิดน้ำลงไปช่วยเนี่ย ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับสัปดาห์ที่แล้วครับก็ช่วยได้บรรเทาทำให้ต้นข้าวในขณะนี้เนี่ยก็รอดนะครับรอดในเบื้องต้นนะครับ
ครับในส่วนของอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับมีชาวนาที่เดือดร้อนนี่เยอะ
เยอะเยอะเยอะค่ะ
มันก็กระจายไปหลายๆจุดเพราะว่าระบบชลประทานของเราเนี่ยมันจะอยู่ปลายใช่ไหมครับอย่างตำบลท่าช้างอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเมื่อ
กระจายทั่ว
2-3 สัปดาห์ก่อนก็อยากให้ชลประทานปล่อยน้ำมานะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ บ่อทรายแห่งนี้เป็นการช่วยเหลือเหมือนว่าคนใกล้ตายได้ฟื้นขึ้นมาแต่ในระยะยาวเนี่ยเราก็ยังต้องอาศัยระบบชลประทานอยู่ครับแต่ทางบ่อทรายเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าเขารู้ครับทางคุณแมวเนี่ยรู้ว่าสักเดือนหนึ่งเดือนหน้าเนี่ยข้าวมันก็ต้องการน้ำอีกก็จะเก็บน้ำตรงนี้ไว้เพื่อช่วยเหลือตลอดในช่วงนี้ครับ
แล้วมีมาตรการยังไงบ้างครับเตรียมป้องกัน
ไอการป้องกันเราต้องเข้าใจสถานการณ์น้ำของระบบชลประทานว่าปริมาณน้ำต้นทุนมันไม่ได้มากเราก็มีรอบเวรในการจัดสรรอะไรต่างๆนะครับเราก็จะ ประสานกับโครงการชลประทานโครงการยางมณีเนี่ยว่าไอ้รอบจัดสรรที่มีอยู่ก็จริงเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันเดือดร้อนมากเนี่ยก็ให้เขาพิจารณาดูว่าจะ แก้ไขกันยังไงครับอาจจะเติมน้ำขึ้นมาเพิ่มกว่าในระบบเดิมสักหน่อยหนึ่งอะไรนะครับ
ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดล่อซื้อยาบ้าจำนวน 300,000 บาท 2 หนุ่มเมืองสิงห์จนมุมคารถกระบะพร้อมของกลางยาบ้า 10,000 เม็ด เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพันตำรวจโทสุรพลต้อยจัตุรัสสารวัตรสภ.ศรีบัวทองหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ศรีบัวทองทำการวางแผนล่อซื้อยาบ้าจากแก๊งค้ายาเสพติดจำนวน 10,000 เม็ดในราคา 300,000 บาทโดยนัดรับส่งมอบกันที่บริเวณถนนสายสีบัวทองแสวงหาหน้าบ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ 7 ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเมื่อถึงเวลานัดหมายได้มีนายชาติศักดิ์หรือหนุ่มเรือนงามอายุ 35 ปีอยู่บ้านเลขที่ 39/1 หมู่ที่ 9 ตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีขับขี่รถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิไททันสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 8414 ลพบุรี เข้ามายังจุดนัดพบพร้อมด้วยนายสุวรรณหรือโจ้จันทาอายุ 36 ปี อยู่บ้านเลขที่ 31/3 หมู่ที่ 1 ตำบลทองเอ็น อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จึงเข้าทำการปิดล้อมด้วยรถยนต์ โดยการปิดหัวปิดท้าย พร้อมเข้าชาร์จตรวจค้นภายในรถยนต์ พบของกลางยาบ้า 5 มัด รวม 10,000 เม็ด ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปสอบสวนขยายผลที่สภ.ศรีบัวทอง ทางด้านพันตำรวจโทสุรพลเปิดเผยว่า ที่ผ่านมาได้ทำการจับกุมผู้ค้ายาบ้าได้ผู้ต้องหาจำนวน 4 คน พร้อมของกลางยาบ้า 14,000 เม็ดแล้วได้ทำการขยายผลจนทราบถึงแก๊งค้ายาบ้าในพื้นที่รอยต่อของจังหวัดอ่างทองและจังหวัดสิงห์บุรี จึงทำการวางแผนให้สายลับทำการล่อซื้อยาบ้าจำนวน 300,000 บาท โดยแก๊งยาบ้าได้ส่งคนมาตรวจสอบดูว่ามีเงินครบจำนวน 300,000 บาทหรือไม่ เมื่อตรวจสอบว่าจำนวนเงินครบ จึงได้นัดหมายส่งยาบ้าที่บริเวณจุดดังกล่าว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยสายลับจึงได้วางแผนเข้าทำการจับกุมพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 10,000 เม็ดและนำตัวไปสอบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นั่งลงนั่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 ง อย่า นั่งเหยียดขา คุยได้ใจเย็นเดี๋ยวได้คุยอยู่แล้วล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดก็ปิดไป มือลงดีๆ มือลงดีๆ พี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไปหาป่ะ ได้งั้นเดี๋ยวผมจะ
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ125 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ95 บาทไข่ไก่เบอร์0แผงละ90 บาทเบอร์1แผงละ80 บาทปลานิลกิโลกรัมละ40 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ35 บาทแตงกวากิโลกรัมละ14 บาทผักชีกิโลกรัมละ25 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ135 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าจ่ายค่าบริการไฮอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับ ข้อ 1 ฟรีค่าประกันเราเตอร์ 2,000 บาท ข้อ 2 จ่าย 11 เดือน ให้ใช้บริการได้ 12 เดือน ข้อ 3 อัปเกรดความเร็วจาก 20/7 เมกะไบต์เป็น 30/10 เมกะไบต์ฟรีตลอด 1 ปี ข้อ 4 สามารถขอทดลองใช้แพ็กเกจ 30/10 เมกะไบต์ได้ 1 เดือนเพื่อการตัดสินใจ โดยเสียค่าบริการเท่ากับแพ็กเกจ 20/7 เมกะไบต์สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 095-957-9702 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกาข่าวภาคค่ำเวลา 19 นาฬิกาเที่ยงคืนและตี 4 และติดตามได้อีกช่องทางที่ www.facebook.com/actvnews หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองและทีมข่าว ACTV News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ